สวัสดีค่ะครู
จ้าสวัสดีจ้ะนั่งก่อนสิจ้า
ขอบคุณค่ะ ครูให้เพื่อนไปตามหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าช่วงนี้ครูเห็นเธอไม่ค่อยเข้าเรียนเลยเธอเป็นอะไรหรือเปล่าไม่สบายอะไรไหม
ก็สบายดีค่ะช่วงนี้ก็โอเคค่ะ
อ๋อโอเคก็ดีแล้วครูคิดว่าเธอไม่สบาย
ที่จริงช่วงนี้ก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอกค่ะ
ไม่สบายเป็นอะไรจ๊ะ
เออคือหนู คือหนู
ตอนนี้เธออาจกำลังลังเลว่าจะเล่าให้ครูฟังดีไหมก็แล้วแต่เธอนะแต่ถ้าเธอเล่ามาครูสัญญาว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ
หนูก็มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะ
ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็เล่าให้ครูฟังได้นะครูยินดีจะรับฟังแล้วก็ยินดีช่วยเหลือ
คือช่วงนี้หนูหมดไฟในการเรียนค่ะ
หมดไฟในเรื่องการเรียนแล้วก็มีปัญหาอะไรอีกหรือเปล่าจ๊ะ
คือหนูไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอยากเป็นอะไรก็เลยอยากทำให้หนูก็เลยทำให้หนูหมดไฟค่ะในเรื่องการเรียน เพราะว่าหนูไม่ไม่รู้ว่าถ้าจบไปจะทำงานอะไรหรือว่าอยากเป็นอะไรค่ะ
แล้วเวลาเรียนหนูรู้สึกยังไงจ๊ะ
หนูรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแล้วก็ หนูก็เลยไม่อยากเข้าเรียนค่ะ
แล้วไม่เข้าเรียนหนูไปอยู่ที่ไหนหนูทำอะไร
หนูก็นั่งเล่นใต้อาคารค่ะซื้อขนมมานั่งดูซีรีส์กับเพื่อน
แล้วเพื่อนๆในห้องไม่มาตามหนูไปเรียนเหรอจ๊ะ
ก็ตามก็ตามนะคะแต่หนูไม่ไป หนูบางทีหนูก็บอกว่าเดี๋ยวหนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนค่ะ
อ๋อแล้วหนูลองทำสิ่งใหม่ๆดูยังอย่างเช่นสิ่งที่หนูไม่เคยทำสิ่งที่หนูสนใจ
ยังเลยค่ะคือหนูไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต้องเริ่มตรงไหนค่ะ
งั้นหนูลองเริ่มจากสิ่งที่หนูไม่เคยทำก่อนไหมแล้วก็เริ่มจากสิ่งที่หนูสนใจ
หนูไม่เคยลองเล่นกีฬาแบบจริงๆจังๆสักทีค่ะสิ่งที่หนูสนใจก็จะเป็นวาดรูปค่ะ
แล้วตอนหนูเรียนหนูเป็นยังไงบ้างคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเพราะบางวิชาหนูก็ เข้าใจบางวิชาหนูก็ไม่เข้าใจเลยค่ะหนูก็ ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งอะไรขนาดนั้นค่ะแล้วเนี่ยก็ จะต้องหาที่เรียนแล้วหนูก็เลยงงกับตัวเองว่าอยากเป็นอะไรกันแน่มันเลยทำให้หนูหมดไฟเพราะว่ายังหาสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นยังไม่เจอค่ะ
งั้นหนูก็ลองเริ่มจากสิ่งที่หนูสนใจก่อนถูกไหมอย่างเช่นการวาดรูปหนูก็ หาเวลาว่างไปวาดรูปแล้วก็ค่อย มาเออเล่นกีฬาหลังเรียนกับเพื่อนแล้วก็มา แยกว่าหนูชอบอันไหนมากกว่ากันแล้วก็ค่อยเลือกว่า สิ่งที่หนูชอบอะมีอาชีพไหนที่ตรงกับที่หนูชอบบ้าง
ได้ค่ะแต่หนูต้องเริ่มยังไงคะ
หนูก็เริ่มจากหาเวลาว่างมาวาดรูปไงคะแล้วก็เวลาหลังเลิกเรียนอย่างนี้หนูก็ไปเล่นกีฬากับเพื่อนในช่วงเลิกเรียน
งั้นเริ่มวันนี้เลยไหมคะ
ได้จ้า
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่าสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนสิจ้า
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้หรือยังว่าตัวเองชอบอะไร
รู้แล้วค่ะหนูต้องขอบคุณครูมากเลยนะคะที่ทำให้หนูที่เรียกหนูไปคุยในวันนั้นทำรับฟังหนูในวันนั้นจนทำให้หนูรู้ตัวเองว่าหนูอยากเป็นอะไรอยากเรียนอะไรทำให้หนูกลับมามีไฟค่ะ
จ้าไม่เป็นไรก็ครูก็ยินดีด้วยนะที่ทำให้เธอรู้ว่าอยากเรียนอะไรอยากเป็นอะไรแล้วก็กลับมามีไฟในการเรียนอีกครั้ง
ขอบคุณมากนะคะคุณครู
ไม่เป็นไรจ้า
ไปแล้วค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าตั้งใจเรียนนะ
ค่ะ